จากพี่ถามเลยแล้วกันค่ะ
ครับ
The Little White House Cafe ที่มาที่ไปยังไงครับผม
ครับ ก็ที่มาที่ไปคือส่วนตัวฟุกเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเราก็คิดว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยคิดว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบดีกว่าเพราะเราเป็นคนชอบดื่มกาแฟก็เลยมาเปิดคาเฟ่แล้วก็จนมากลายเป็นร้าน
อ่าฮะ
The Little White House นี่แหละครับ
ทำไมธุรกิจตัวแรกที่เราคิดจะทำถึงเป็นร้านกาแฟเลยนอกจากความชอบแล้วยังมีอะไรอีกไหมครับ
คือจริงๆส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ เมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากจะทำเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยแบบว่าร้านอาหารไหมอะไรเงี้ยจนไปไปมาๆเรามาขัดเกลาจนกลายเป็นแบบ ร้านกาแฟร้านคาเฟ่ดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้มันน่าจะเหมาะเพราะว่าเราชอบดื่มกาแฟแล้วเราเป็นคนชอบไปเที่ยวคาเฟ่ด้วยเพราะว่าคาเฟ่เนี่ยมันจะมีมุมที่เอาไว้ถ่ายรูปได้แล้วก็เอาไว้นั่งคุยงานนั่งแบบชิลๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ร้านเนี้ยมันน่าจะเหมาะเรามีพื้นที่แล้วเรามีเครื่องดื่มให้บริการสำหรับคนที่แบบมาเที่ยวแล้วก็มาคุยงานอะไรเงี้ยครับ
ทำไมได้ใช้ชื่อว่า The Little White House Cafe
คือจริงๆก็พยายามคิดอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าจะใช้เป็นชื่ออะไรดี จนสุดท้ายพอเรา คิดคอนเซปต์ร้านมาแล้วเนี่ยว่าแบบร้านเราอยากสร้างเป็นแบบนี้นะเป็นทรงจั่วเป็นเหมือนบ้านแล้วก็เป็นสีขาวดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่า น่าจะเป็น The Little White House น่าจะเหมาะกับคอนเซปต์ของทางร้านเพราะว่าเราสร้างร้านออกมาให้มันเหมือนกับเป็นบ้านแล้วความรู้สึกของบ้านเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันให้ความอบอุ่น แล้วก็ให้ความเหมือนแบบเนี่ยเป็นบ้านที่แบบเฮ้ยมีเพื่อนมีพี่มีเป็นแบบครอบครัวเราก็รู้สึกว่า The Little White House House นี่น่าจะแบบตรงกับคอนเซปต์ร้านเรามากกว่า
ตัวโลโก้เมื่อกี้เราอธิบายข้างนอกบอกเป็นตัว
ครับ
F สองตัวหันหลังมาประกอบกันใช้
ใช่ครับเพราะว่าเราก็อยากจะหากิมมิคอะไรที่แบบโลโก้ร้านที่มันจะสื่อถึงตัวฟลุกเองด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาจบเป็นตัว F คืออาจจะต้องบอกนิดนึงว่า
เออเออ
เราบอกเป็นตัว F สองตัวประกบกันบนล่างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันให้ความรู้สึกว่าแบบตัว F สองตัวมาประกอบกันเป็นรูปบ้าน แล้วก็ตัว F เนี่ยก็หมายถึงชื่อฟลุกด้วย หมายถึง Family หมายถึง Friends หมายถึงแฟนด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาจบที่เป็นโลโก้นี้อะไรเงี้ยครับ
รู้สึกว่าคาเฟ่อันนี้สร้างตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะ มีน้ำพุมีโน่นมีนี่แบบว่ามีหลักฮวงจุ้ยในการสร้างคาเฟ่ขึ้นมาเป็นไงฮะที่มาอย่าง
ครับ ก็จริงๆก็เราก็ดูตามหลักฮวงจุ้ยด้วยอย่างที่พี่บอกนะครับเพราะว่าเราก็แบบพยายามดูว่าเฮ้ยอะไรที่มันทำแล้วมันไม่ขัดกับหลักฮวงจุ้ยอะไรทำแล้วมันดีเราก็ทำไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับผมเราก็พยายามแบบดูว่าแบบเอ้ยเราจะหันหน้าร้านไปทางไหนน้ำพุเราจะวางตรงไหนอะไรเงี้ยครับข้างในร้านด้วยเหมือนกันว่าแบบเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยเราก็พยายามดูตามหลักฮวงจุ้ยครับผม
ใครเป็นคนแนะนำถูกหมายถึงว่าไอ้หลักการเรื่องต้องวางตรงโน้นตรงนี้
จริงๆก็ไม่ได้มีใครแนะนำแต่ว่าเราก็ศึกษาเองด้วยเราก็ดูว่าแบบปรึกษาอาจจะมีแบบปรึกษาพี่ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านฮวงจุ้ยด้วยแล้วก็เราก็ดูในอินเทอร์เน็ตด้วยว่าแบบ ควรที่จะทำแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับอะไรที่แบบเราดูแล้วเราเฮ้ยมันน่าเชื่อถือแล้วว่าทำไปมันก็ไม่เสียหายเราก็ลองตัดเราก็ลองทำดูเลย
ใช้เงินลงทุนเยอะไหมคุณทั้งหมดเนี่ยโปรเจกต์นี้หมดตัวเลยไหมฮะดีละ
ตอน ตอนแรกก็ ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะเพราะว่าเราก็ตั้งงบไว้ไม่สูงมากแต่ว่าพอทำไปทำมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราอยากทำออกมาให้ดีที่สุด เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบว่าจะลงทุนไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือขอให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดแล้วเราพยายามเลือกสิ่ง วัตถุดิบทุกอย่างในร้านไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็เลือกพยายามสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าให้กับทุกคนที่มาร้านเราอะไรเงี้ยครับถามว่าเยอะไหมก็ถือว่า ส่วนตัวเรานะเราก็คิดว่าเกินจากเป้าที่เราตั้งไว้ตอนแรกนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าจะต้องเป็นคนกลั่นกรองเรื่องวัตถุดิบเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาใช้ในร้านเลย
ด้วยใช่ครับตั้งแต่ว่าร้านเราอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง ไปดูเองว่าแบบว่าวัสดุต่างๆว่าเราจะใช้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยโครงสร้างต้นไม้ทุกอย่างคือเรา เขาเรียกว่า ลงมือตัดสินใจเลือกเอง รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆเมนูอาหารอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวปุ๊กก็ต้องเป็นคนมานั่งคิดว่าเราอยากจะขายอะไรบ้างเราจะมีเป็นเมนูอะไรที่เป็นพิเศษที่เป็นของทางร้านเราอะไรเงี้ยครับ
จะมีเมนูที่แบบเออไหนพี่จะถามจะมีเมนูอะไรพิเศษเอ้ยถ้ามาร้านนี้เมนูนี้แหละเป็น signature ของร้าน
มีแน่นอนครับคือเรารู้สึกว่าแต่ละร้านเขาก็จะมี
ซึ่ง
signature ของร้านเขาไปนะครับ ส่วนตัวของคุณเองเนี่ยร้านเราเราก็อยากจะมี signature ของร้านเราที่ทุกคนมาเราก็อยากให้ทุกคนได้ลอง อาจจะเป็นเครื่องดื่มกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มน้ำผลไม้ หรือว่าอาจจะเป็นเครื่องดื่มตาม season ต่างๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องมานั่งคิดกันก่อนว่าเราจะทำอะไรดีแล้วเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันทำได้จริงหรือเปล่าแล้วทำแล้วคนจะแบบชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้เราต้องเรียนนะ
เรียนครับกาแฟบอกตรงเลยว่ากาแฟปุ๊กทำไม่เป็นเลยเป็นคนเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวปกติเป็นคนกินอย่างเดียว
อ่าฮะ กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวกินอย่างเดียว เออ
แต่ว่าพอเรามาทำร้านคาเฟ่แล้วเนี่ยพอเราได้เครื่องกาแฟมาเราก็ต้องไปเรียนเพราะว่าถ้าเราจะไม่มีพื้นฐานเลยมันก็ไม่ได้เกิดว่าอนาคตแบบเรามาร้านแล้วแบบ มีคนอยากให้เราลองชงให้กินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวมีไปเรียนแน่นอนแล้วก็ต้องหาคนที่มาประจำร้านเราอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนควบคู่กันไปไว้ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับ
จะหนักใจไหมครับต้องขึ้นแท่นมาเป็นผู้บริหารต้องใช้คำว่าผู้บริหารเลยนะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นก็เราก็ทำไปแบบ ตั้งใจแหละคือจะบอกว่าชิวๆก็ไม่ได้ก็คือเราก็ตั้งใจทำแต่ว่าถามว่าเครียดไหมก็ไม่อะครับเรารู้สึกว่าค่อยเป็นค่อยไป อะไรที่อาจจะเป็นครั้งแรกในการ บริหารร้านอะไรพวกเนี้ยเพราะเราไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าเราก็พยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่หรือว่าใครที่เขาเคยทำธุรกิจด้านนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างหาข้อมูลเยอะครับ
เรากังวลไหมเพราะมีคู่แข่งเยอะพอสมควรนะคาเฟ่คาเฟ่ในบ้านเราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยหลายหลายที่
ถามว่าเยอะไหมถามว่ากังวลไหมเราไม่กังวลคือ เราตั้งใจทำมาไว้สำหรับ ไม่ใช่สำหรับแค่แฟนๆเราอย่างเดียวอะสำหรับคนทั่วไปที่เขาอยู่ย่านนี้หรือใครที่แบบอยากแวะมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าร้านคาเฟ่เยอะก็จริงแต่ว่าแต่ละร้านเขาก็จะมี signature มีกิมมิคของแต่ละร้านที่แตกต่างกันไปของร้านเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนลองมาดูก่อนแล้วก็ลองมาแบบลองอาหารมาลองเครื่องดื่มมาลองทานขนมเค้กเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับ
อันนี้เป็น soft opening ใช่ไหม
วันนี้เป็น soft opening ครับก็
เปิดจริงๆยังไง
เปิดจริงๆวันที่ 19 มิถุนายนครับวันนี้วันที่ 28 ก็คือเป็นวันที่ เราทำบุญร้านด้วยความที่เลิกดีด้วยวันนี้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะรีบแบบ soft opening ก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงที่เหลือก่อนจะถึงวันที่ 19 เราจะได้เตรียมพวกเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ทุกอย่างให้มันเป็น 100% จริงๆพร้อมกับเปิดวันที่ 19 จริงๆ
เราจะแบ่ง part ยังไงครับบุ๊ค part หนึ่งของนักแสดง part หนึ่งของผู้บริหารร้านต่อไปนี้งานมันจะยุ่งมากจนแบบว่าไม่มีเวลา
จริงๆก็ไม่เราไม่ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าคืองานหลักของเราคือนักแสดงอยู่แล้วนะครับ ส่วนร้านเนี่ยเราก็จะต้องมีคนที่มาช่วยดูแลเดี๋ยวก็ต้องมีผู้จัดการร้านที่เขาจะต้องเข้ามา ช่วยดูตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับส่วนเราก็ ถ้า จากการแสดงแล้วเราก็ต้องกลับมาดูตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือร้านนี้เป็นร้านของปุ๊กคนเดียวเลยไม่มีหุ้นส่วนไหมหุ้นส่วน
ไม่มีครับก็ทำกันเองแล้วก็มีพี่ๆที่รู้จักเนี่ยเขาก็ช่วยระดมความคิดกันช่วยกันออกแบบร้านช่วยกันทำร้านแล้วก็ช่วยกันวางระบบอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เรากังวลไหมเรื่องระบบนี่แหละเรื่องระบบเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยมันจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องโน่นเรื่องนี้จะต้องมาควบคุมดูแลเรื่องบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอ้ถ้าเรื่องบัญชีเรื่องอะไรอย่างงี้ก็แอบกังวลนิดนึงนะครับเพราะว่าส่วนตัวเราไม่ได้มีความรู้เรื่องระบบอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็คงต้องศึกษาอีกแหละเพราะว่าอะไรที่เราไม่รู้เราก็เรียนรู้มันไปแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่มัน ผิดเราก็จะได้แก้ไขได้อะไรเงี้ยครับ
ใน part ของงาน
อันนี้นี่คือถือว่าแบบว่าเดี๋ยววันเกิดฟลุกแล้วเนาะวันที่1อันนี้ถือเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองหรือเปล่าเอ่ย
ครับ ด้วยครับก็ตั้งใจว่าจะเปิดก่อนช่วงวันเกิดด้วยเพราะว่าจะได้เป็นแบบว่าของขวัญให้กับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยวันเกิดปีนี้นะเราตั้งใจจะมาเปิดร้านคาเฟ่ของเราอะไรเงี้ยครับให้กับเป็นของขวัญให้ตัวเองให้กับคนในครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างวันนี้แฟนๆแบบว่าเอาของมายินดีกันเยอะมากเลย
ครับ ดีใจมากๆครับก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะแฟนๆไม่ว่าจะเป็นชาวไทยแล้วก็แฟนๆต่างชาติที่
ยังไงบ้าง
inter fan
รู้สึกว่ามี หลายท่านที่เขาแบบบินมาจากต่างประเทศเพื่อมา เปิดตัวร้านในวันนี้ด้วยก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับ ของขวัญสำหรับร้านใหม่ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งให้กันตลอดครับ
แฟนคลับไม่กลัวฟ้ากลัวฝนเลยนะแน่นมาก
โอ้โหจริงๆกังวลมากเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเรารู้ว่าแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุเข้าอะนะครับแล้ว แอบกังวลอยู่เหมือนกันว่าเนี่ยเราเอาแฟนคลับมาแล้วว่าเกิดฝนตกจะทำยังไง ฝนตกจริงๆ
เขาไม่หนีเลยนะ
<laughs> ก็ขอบคุณมากๆที่แบบโอ้ยอมสู้
เขารักเรารักเลยนะ
ไม่ตกธรรมดาด้วยอ่ะ
ยอมอยู่
เออ
คือวันนี้เป็นวันที่แบบก่อนหน้านี้จะไม่หนักเท่านี้มาก่อนไม่ได้หนักเท่านี้แต่ว่าวันนี้คือรู้สึกว่ามันหนักจริงอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังอุตส่าห์รออยู่เจอกันจนแบบไม่ว่าจะฟ้าฝนกระหน่ำแค่ไหนก็ยังรออยู่อะไรเงี้ยครับขอบคุณมากๆครับ
เออ เทวดามาอวยพร
ยังพี่โอมก็คือมาให้กำลังใจให้อะไรเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออโอมา
พี่โอมาเมื่อวาน
เมื่อวานอ๋อ
ก่อนเมื่อวานนี้แหละครับก่อนวันเปิดงานเพราะว่าวันนี้เขาต้องไปต่างจังหวัดนะครับติดธุระที่ต่างจังหวัดแล้วก็ช่วงวันที่1อะไรเงี้ยเขาก็ติด ถ่ายละครเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยมาแสดงความยินดีล่วงหน้าพร้อมกับ Happy Birthday ล่วงหน้านะครับ
แสดงว่าให้ของขวัญกันไว้ล่วงหน้า
แสดงให้ของขวัญแล้วล่วงหน้าแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วเขาก็ให้ของขวัญ
แล้ว
ร้านแล้วก็ให้ของขวัญ birthday เรียบร้อย พร้อมกันเลยมาทีนี้ใช่
พร้อมกันเลย เป็นอะไรบอกได้ไหม
อะไรนะครับ
เป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
เอออะไร
เขาให้อะไร
เอาใส่อยู่เนี่ยครับผม
อ๋อตายแล้วต้องไปซูม
อันนี้เป็นสร้อยที่โอมให้
อันนี้สร้อยพี่โอให้ครับ
โอ้
อะไรเป็นสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราเคยบอกเขาไหมว่า
อ๋อไม่เคยบอกไม่เคยบอกครับคือเราก็ไม่ได้คาดเราไม่ได้รู้ว่าเขาจะซื้ออะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อวานพอเขามาเขาก็ให้ของขวัญร้านเป็นแบบนาฬิการ้านเราตั้งไว้ในร้านแล้วเขาก็ให้ของชิ้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยครับเราก็เฮ้ยเกือบเปิดดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
เออ
เข้ากับชุดที่เราจะใส่มาพอดีเราก็เลยแบบเออน่าจะเหมาะกับวันนี้
เออ ตามหูด้วยใช่ไหม
ต่างหูไม่ใช่ครับวันนี้จะให้เขาแต่ว่าพอดีว่ามีต่างหูแบบนี้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วอันนึงอะไรอย่างงี้
เอาแต่ทำไมมันถึงเป็นอะไรฮะ มันก็เลยแมทช์กันเลย
ก็เลย match กันมาเลยครับ
ตอนเปิดเราเห็นรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกชอบนะเพราะว่า
ชอบคนให้หรือชอบ
ไม่ใช่ชอบของขวัญครับ
โอเค
ชอบของขวัญ
พี่อะไรคิดว่าชอบคนให้ด้วยครับ
ก็ชอบเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ชงเก่ง
เราสร้อยมันสวยดีอะไรเงี้ยแล้วมันเหมาะกับเราดีอะไรเงี้ย
เขาอวยพรว่าไงฮะตอนให้
ก็อวยพรเขาก็บอกว่าขอให้รวยๆเฮงๆนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาอวยพรให้แบบธุรกิจร้าน แบบเดินไปได้ด้วยดีเขาอวยพรวันเกิดก็ขอให้เรามีความสุขทั่วๆไปเลยครับแล้วเขาก็
เออ
ให้ของขวัญวันเกิดเหมือนกัน
อ่ะเห็นว่าก่อนหน้านี้มีแบบว่ามีแก้ว
ร้านตัวเอง
ครับ
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ของที่ร้านใช่ไหมคะอันนี้คือฟลุกดีไซน์เองด้วยหรือเปล่า
ครับผม ดีไซน์เองครับคือเราอยากจะทำด้วยความเป็นร้านกาแฟนะครับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคู่กับร้านกาแฟนั่นก็คือแก้วกาแฟ แล้วแก้วตัวเนี้ยขออนุญาตนะครับโอเค
อ่ะขาวกระดำด้วย
ช่วยอธิบายเลยลูก
นี่เป็นขาวกระดำก็เป็นแก้วที่เป็นสกรีนเป็นชื่อร้านนะครับ
เออ
The Little White House Cafe นะครับก็มีทั้งสองสีสีขาวกับสีดำนะครับก็มีวางจำหน่ายที่ร้านด้วยครับผม
เป็นยังไงคะเห็นเปิด
ทำไมเรา
pre-order ไปแล้ว feedback
อ๋อ feedback การตอบรับดีครับจากแฟนๆก็ทุกคนก็เหมือนกับสนับสนุนที่เราเปิดร้านใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ให้การตอบรับที่ดีครับผม
แต่เลือกใช้สีขาวสีดำมันต่างกันเลย
ใช่เราก็พยายามเลือกที่มัน contrast เพราะว่าเรารู้สึกว่าสีขาวกับสีดำมัน basic มัน basic สุดแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เอา basic เลย
ไม่ว่าจะเป็นแบบ เพศอะไรก็ใช้ได้อะไรเงี้ยทุกคนเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นพื้นๆสำหรับใครชอบสีขาวก็อาจสีขาวอะไรเงี้ยหรือว่าใครอาจจะแบบรู้สึกว่าสีขาวมันเปื้อนง่ายอยากจะใช้สีดำก็สีดำอะไรเงี้ยครับ
ฝากละครนิดนึงไหม
ฝากเลย
ได้
เอา
เออ
ค่ะ
ฝากร้านหน่อยฝากร้าน
อัปเดตผลงานกันนิดนึงจะมีอะไร
ได้ครับ
เรื่องผลงาน
งานอะไรงานเออผลงาน
ก็ตอนนี้ช่วงกำลัง on อยู่ก็จะมีเรื่อง Close Friend ซีซั่น2นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเรื่องLove at Night Oh My Sunshine Night ที่จะ on air ทาง AIS Play นะครับประมาณต้นเดือนกรกฎาคมครับส่วน 609 ก็กำลังถ่ายทำอยู่อีกประมาณ6คิวก็จะปิดกล้องแล้วครับน่าจะได้รับชมกันช่วงปลายปีนี้ครับผม
โปรเจกต์ปีนี้จะมีอะไรนอกจากว่าพอซีรีส์จบแล้ว609มันจะปิดกล้องแล้ว
จริงๆมีโปรเจกต์คอนเสิร์ตที่เลื่อนมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมเพราะว่าติดโควิดก็เลยเลื่อนมาปลายปีนี้ก็หวังว่าน่าจะได้จัดเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะเริ่มจัดงานอะไรกันได้แบบอย่างลงตัวเนาะครับแล้วเรามีโปรเจกต์คอนเสิร์ตที่มันค้างคาไว้อยู่ก็เดี๋ยวต้องนี่แหละครับกลับไปทำเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีไปซ้อมร้องซ้อมเต้นกับทางทีมแล้วก็เราด้วยเราจะได้เตรียมตัวในการขึ้นโชว์ครับผม
เห็นในteaser Love at Night ที่ออกมาเห็นมีเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างวะฝึกซ้อมมาจนถึงตอนนี้แล้ว
ครับ ครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าคอนเซปต์ซีรีส์ก็จะมีแบบว่าตัวละครหลักอย่าง คิมซันจะเป็นอยู่ชมรมดนตรีนักแสดงท่านอื่นเขาอาจจะไปเล่นกีฬากันบ้างอะไรเงี้ยส่วนเราก็ได้รับบทในการเล่นดนตรีกีตาร์คลาสสิกกับเชลโลก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะที่ผ่านมาเพราะว่าคือเราต้องไปเรียนจริงๆเพราะว่าเราไม่เคยมีพื้นฐานทางด้านเล่นกีตาร์คลาสสิกมาก่อนแล้วกีตาร์คลาสสิกการจับหรือว่าการดีดมันไม่เหมือนกับกีตาร์ที่เราเห็นทั่วไปดังนั้นมันก็ค่อนข้างยากแล้วเวลาในการเตรียมตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ก็พยายามทำออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันในซีรีส์ว่าแบบพอมันออกมาแล้วเนี่ยมันจะมาเป็นยังไงเพราะว่าฟุกก็แอบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าตอนถ่ายเราก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็กดดัน ว่า มันจะออกมาดีไหมอะไรเงี้ยครับเฉพาะใน part ของการเล่นดนตรีนะครับแล้วก็ ฝากด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วย
อันนี้คือพวกต้องเล่นจริงเลยเหรอลูกไม่ใช่
เล่นจริงด้วยครับเขาก็จะมีส่งเพลงมาเป็นเพลงในซีรีส์เลยครับแล้วเขาก็จะไปทำเป็นเวอร์ชันเป็นเมโลดี้สำหรับใช้เชลโลกับกีตาร์คลาสสิกบรรเลงซึ่งมันยากมากๆเพราะว่า
เออ
ขนาดครูสอนกีตาร์ฟลุ๊คเขายังบอกเลยว่าโหมันยากมากเลยนะสำหรับคนที่ไม่เคยมีพื้นมาก่อนเพราะอย่างฟลุ๊คเราต้องเริ่มตั้งแต่ ท่าจับท่านั่งท่าวางเลยแต่ว่าเพลงมันก็ค่อนข้างยากแต่ว่านั่นแหละครับเราก็มีเทคนิคในการถ่ายทำเข้ามาช่วยดังนั้นก็รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ฝากร้านมีอะไรเพิ่มไหม
เอาฝากร้านหน่อยไหม
ฝากเลยอะ
ฝา
ครับ
ฝากร้านหน่อย
กร้านเลยนะ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ The Little White House Cafe นะครับอยู่ตรงพัฒนาการตัดใหม่นะครับผมร้านเปิดจริงๆวันที่ 19 มิถุนายนนะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับใครสะดวกคือใครว่างๆแวะมานั่งทานกาแฟแวะมาถ่ายรูปกันที่ร้านได้นะครับผมแล้วก็ฝากผลงานทางการแสดงของปีนี้ด้วยนะครับที่จะ on air เร็วๆนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่า